คำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ได้ สอง อ่านคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ได้ สาม เขียนคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ได้ สี่ มีมารยาทในการอ่านและการเขียน วิสรรชนีย์เป็นรูปที่ใช้เขียนแทนสระอะ และใช้ประสมกับรูปสระอื่น เช่น สระเอ เมื่อประสมกับสระอะ จะเป็นสระเอะ และเมื่อสระแอประสมกับสระอะ ก็จะได้เป็นสระแอะ และเมื่อสระเอาประสมกับสระอะ ก็จะเป็นสระเอาะนะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆมาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ คำที่ประวิสรรชนีย์นั้นก็คือคำที่มีรูปวิสรรชนีย์ หรือรูปสระอะประสมอยู่ และอ่านออกเสียงอะ เช่น คะน้า ตะเกียบ กระดาษ ศิลปะ อิสระ จังหวะ คำที่ประวิสรรชนีย์มีสองลักษณะ หนึ่ง คำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า สอง คำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลัง มาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้ากันนะคะ เช่นคำว่า กระซิบ กระดาษ กระดูก กะทิ กะเพรา คะน้า บะหมี่ ประกอบ ประกาศ มะเร็ง ระกา สะดวก ต่อไปเป็นตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หลัง เช่นคำว่า จังหวะ ซาบะ ลักษณะ อิสระ ภาชนะ ศีรษะ หิมะ ธุระ มานะ ศิลปะ จังหวะ สุริยะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คือคำที่มีพยัญชนะประสมสระอะ แต่ไม่มีรูปวิสรรชนีย์ ก็คือไม่มีรูปสระอะให้เห็นนะคะ อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น มรดก ขนุน ถนน ขโมย จรวด ฉลาม หลักการอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ หนึ่ง ออกเสียงอะที่พยางค์หน้า สอง ออกเสียงอะที่พยางค์กลาง ตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ออกเสียงอะพยางค์หน้า เช่น ขนม ถนน ตลาด ตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ออกเสียงอะพยางค์กลาง เช่น คุณภาพ จักรยาน ธนบัตร วรรณยุกต์ สุขภาพ เศรษฐกิจ อุปกรณ์ กิจกรรม โฆษณา บรรพชา มลพิษ ไอศกรีม